ฝรั่งหงเป่าสืออีกต้นที่ปลูกในตะกร้าค่ะ อันนี้ดอกเยอะมากกำลังเป็นพุ่มสวย แต่เผอิญเขาอยู่กับอ้อยดำไต้หวัน มันก็เลยเป็น ลักษณะ ไม่ชัดเจน ก็คงจะแข่งกันออกดอกออกลูกแล้วค่ะ กำลังผสมเกสรใช่ ฝรั่งหงเป่าสือดกมากค่ะ ในตะกร้า ได้กิ่งพันธุ์มาจากน้าอ้วนกับน้องแพรบ้านเกษตรพอเพียงค่ะ อีกต้นหนึ่งก็ดกค่ะ อันนี้ห่อไว้กำลังจะสุกและเหลือง ปลูกไว้ใกล้กับอ้อย อยู่ด้วยกันนี่แหละกับอ้อยดำ ปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินค่ะ เยอะค่ะ ดอกเยอะ ต้นเยอะ ฝรั่งหงเป่าสือ อร่อย หวาน อมเปรี้ยวนิดนึง เนื้อนุ่มเมล็ดน้อย อร่อยที่สุดเลยค่ะ